เยอะมากจะสั่งทุกอย่างมายกเว้นข้าว
เปรมๆไปเลย โอ้โหนี่นะครับ มีมันด้วยอ่ะ โอ้ย
บีบีรักหนูมากกว่าชีสบอลไหม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ไม่ใช่อะไรหมีตื่นเต้นอยู่ ไม่รอช้านะคะ
มา
ผิดด้าน นี่คือกุ้งถังแบบ unlimit ที่เราสั่งมาแบบไม่อั้น เดี๋ยวไปแกะแล้วก็เท
ใช่ อันนี้คือกระดาษรอง
ใช่แหละอ่ะกระดาษรองก่อน
แล้วก็มีอันนี้
ผ้ากันเปื้อน
เรียบร้อย
นี่ยังแบบร้อนอักๆเลย
โอ้
แกะยังไม่หมดมีอีกอ่ะ เนี่ย ค่ะอู้ดูดิในภาพเขาเยอะมากยอดยังไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เลยขนาดตอนสั่งอะเหมือนจิ้มไปแล้วมีโปรโมชั่นอะยังไม่หมดแค่นี้นะคะขนมปังแคชเชียมเฟรนช์ฟราย
ปึ๊บ สั่งให้จนนี้ก็อิ่มแล้ว
คำพูดใหม่คุณโต้งก็
คางกุ้งทอด
อร่อยมากคือบอกตรงๆว่าเคยกินครั้งแรกจากร้านนี้
อืมอะไรอ่ะนี่อะไร อ๋อชีสบอล สาวกชีสนี่ครับขออนุญาตกิน
ขออนุญาตกินนี้ก่อนนะคะ
เผื่อว่าเดี๋ยวไม่ร้อน
เดี๋ยวมันไม่ยืด อืม อืม เบบีมีห้าลูกเบบีรักหนูมากกว่าชีสบอลไหม
หนัวไปหมดเลย
ว้าวหวานเจี๊ยบ
กินเลยนะ อ๋อ
เนี่ยตักน้ำจิ้มเข้ามาแล้ว อือหือ
โอ้โห
แต่คือมันก็ไม่ได้แบบว่าเผ็ดจนหมอปลากินไม่ได้ไอจุดที่เผ็ดแบบ
เผ็ดเรื่อยๆ ของโปรด
เอามาวางตรงนี้เลยอ่ะ มันอร่อยจริงๆนะมันสุดยอดเลยอ่ะ
มีมันด้วยอ่ะ
แผ่มาแล้ว
จิ้มน้ำซอสของเขาเลย อะไรไหม
เอา อืมหอมเนยมาก
อืม โหย
จริงๆมันจะมีข้าวด้วยนะแต่สั่งทุกอย่างมายกเว้นข้าว <laughs> แล้วหนูชอบกินข้าวค่ะเอาจริงๆอ่ะอุ้ยคุณพระ
ไม่ใช่สายข้าว นี่คือมันกุ้ง
ไหนหนูมีไหม
มีเยอะๆ
อืม
อืม อืมอร่อยมาก
คือไม่ได้กินนานมาก
อืม ตัวเบลอเลยอ่ะ
อืม อืมหอมเนยกลิ่นเนยชัดมากแอบกินสลัดดีกว่า อืม
จิ้มก่อน หยิงหยาง
<laughs> ดูสิครับ
โอ้ย
คุณผู้ชม
เปรมเปรมไปเลย อืม
เฮ้ยเนื้อกุ้งแบบโคตรดีอะ
อืมอร่อยมากนี่หอยตลับ ร้ายเหมือนกันนะ
ทำไม
อร่อยหมดเลยนะเราเนี่ย
คุณจะเป็นนวลๆมันๆเค็มๆมันมีกลิ่นเครื่องเทศโคตรชัดเลยเดี๋ยวเอาไปกิน appetizer
โอ้ย
เราต้องจิ้มสองอันปะ
จิ้มแล้วแต่คนกิน นี่ครับ หืมเฮ้ยอันเดียวยังอร่อยเลย
ของทอดจงเจริญ
เฮ้ เรารักน้ำมันแป้งทอด
เออยุบแป้งทอดคุณพระสามารถกินหมดได้เลยอะเพราะว่าพยายามไว้ก่อน
อืมนี่ ปูม้า
ปูม้า
ก็หนีสิปูม้า
อืมระหว่างนี้ขอเมาส์ป๊าหน่อย TikTok YouTube Facebook อะไรเงี้ยเราสองคนจะเป็นคนตอบเองบางครั้งเราเคยเห็นอยู่ดีคือเขากำลังตอบคอมเมนต์อยู่แล้วก็หันไปทีเหมือนเปิด Google หาอะไรสักอย่างหาว่าทำอะไรหาความหมายทำไมคอมเมนต์ว่าอะไรตะหักโพดแปลว่าอะไร แล้วบอกแปลว่าน่ารักมากมากอะไรอย่างเงี้ย
ไอเราก็ไม่รู้ก็เลยไป search หาจะต้องหามาตอบเขาให้ได้ต้องเข้าใจว่าเขาคอมเมนต์อะไรโอ้โหนี่นะครับ
อืม
โอ้ยเนื้อหลุดออกมาแล้วชอบนะครับเออล่วงไปเลยไม่ต้องขึ้นมานะ เนื้อหลุดออกมาเลยอ่ะคือไม่มีเนื้อที่มันแบบที่ยุ่ยเลยอ่ะเป็นเนื้อเนื้อออกมาเป็นก้อนเลยอ่ะ
ร่อนๆอีกแล้ว
ใช่ร่อนๆออกมาเลยอ่ะ
จะแกะให้กิน
Flashback.
เดี๋ยวไปแกะฮะ
นั่นไง น่ารักจริงๆ
End of flashback.
อ่ะ
ไม่ไม่เอา
เดี๋ยวจะหกแล้ว อร่อยไหม
อร่อย
เออปูดีมาก
เออใช่ไม่มีกลิ่นแบบอะไรเลยไม่มีกลิ่นไม่ดีอ่ะอืม
อืม
บาสแกะปูคนเดียวครั้งแรกเมื่อไหร่อ่ะ
ก็เด็กๆอ่ะเออ
เพิ่งมาแกะเป็นตอนมหาลัยอืม
เพราะเขาบอกว่าหมอมือหัดแกะปูไว้
อืม
เวลาจีบหญิงเนี่ยมึงจะได้แกะให้เขากินได้
แต่ป๊าป๊าไม่เคยแกะให้หนูกินเลยนะ
ไม่เคยถึงมือใครอ่ะก็กินหมดซะก่อน
เจอเนื้อปูเข้าไปโอ้โหไม่ไหวอ่ะจะยัดเข้าปาก
มันจะต้องมีอารมณ์คนที่แบบบางคนอยู่บ้านอ่ะแล้วเขา
เอาขำนำไปแล้ว
นึกถึงตัวเองอ่ะเวลาเราแบบผู้ใหญ่ใช้ให้เราทำอะไรเงี้ยแกะให้กินอ่ะ
อืม
อ่ะสมมติแกะปูเนาะปกติแกะแล้วต้องวางใส่จานใช่ไหมแต่ของบีบีอะแกะแกะแกะ
<laughs> เหมือนเมื่อกี้เลย
เขาเรียกว่าภาษีผ่านทาง
แล้วเขาได้กินเต็มไหมสมมติน่องเอ็มน่อง
คือ กล้ามปู
<laughs> เออสมมติกล้ามปูป๊าป๊าก็จะกินตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เอาตรงนี้ให้เขา
คนละครึ่งแล้วทุกคนน่าจะเป็นอ่ะ
ไม่หรอกของหนูหนักกว่าไปวันนั้นเรากินกุ้งกันน้าหนูเขาจะเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อถังถังแล้วตอนนั้นไปซื้อกุ้งจากตลาดกลางมากินนั่นแหละแล้ว
ก็คือกุ้งแม่น้ำกุ้งเผา
กุ้งแม่น้ำหัวแก้วอ่ะ
อืม
เขาจะไม่ค่อยกินหัวกันแต่หนูชอบกินหัวใช่ไหมเขาก็แบบหักหัวแล้วมาวางที่จานหนู
อืม อืม
หักหัวแล้ววางที่จานหนูหนูก็เออหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเออน้ากินเร็วจังเอ้ยน้าไม่กินหัวเลยหันไปทิ้งคือแกะหัวให้หนูแล้วเอาเนื้อให้หมากินเอาเนื้อให้ถังถัง
ทำไง
หนูแบบนั่งแบบนะ
ถังถังก็ หัวอร่อยกว่า
อ๋อเข้าใจแหละใช่สิเราไม่มีขนปุยนี่ไอ้เต้าถังถัง
คง คงอร่อยสินะ
เออเนื้ออิ่มไหม
มันหนูก็ต้องลองมองใหม่อีกด้านหนึ่ง
ทำไมใช้เองมั้ย
เป็นไงได้แค่เนื้อดิ
อืม
นี่หัวอยู่นี่ไม่อิ่ม
ใหญ่กว่าเดิมปะ
ใช่
อืมยังเปื้อนอยู่ไหม
<laughs> ไม่แล้วแต่มัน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 
โอ้โหคุณพระคุณเจ้าทำไมเปื้อนทั้งตัว
มันก็อารมณ์ทุกบ้านน่าจะมีมั้งไม่ต้องเอามานะเอามาจะไม่เลี้ยงผ่านไปสองเดือนงี้ของเล่นเยอะกว่าเราอีก <laughs> อื้อหือ เหมือนไหม <laughs> อื้อหือ
โคตรอร่อย
เวลาแบบไปกินข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยจุดที่อันตรายที่สุดของการกินด้วยกัน คือการแย่งทุกคนจะไปที่ร้านอาหารถึงร้านอาหารด้วยความ
หิวโซก
ขอเมนูหน่อยครับเฮ้ยมึงกินไหมโอเคกูสั่งก่อนนะตึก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 โอเคสั่งเรียบร้อยอาหารมาเสิร์ฟครับเสิร์ฟปุ๊บไข่เจียวเงี้ยโป๊ะตอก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 ไม่ทันรอสักเกี้ยงเลยสินะ จุดอันตรายที่สุดคือกลางโต๊ะอาหารมันลงมาใครๆก็ตักได้เบบี้เป็นคนกินช้ามากคืออาหารมาลงทีนึงอะเราตักมากินได้ช้อนหนึ่งเงี้ย
อืม
คนอื่นจะไปละสามสี่คำทีเนี้ยเราก็จะมีจุดปลอดภัยของเราไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ตักมาก่อนแล้วมาไว้บนจานตัวเองจุดปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ก็จะมีเพื่อนเรา
<laughs>
ตาดีมองไม่กินเหรอหรือบางคนตักมาเลยไม่ทันพวกมึงแล้วนะ
ขนาดอยู่บนแบบอยู่บนจานกูแท้
อยู่บนจานไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรเราสร้างมาตรการความปลอดภัยได้อีกเป็นระดับสองคือนี่
ๆนี่
ตักใส่ช้อนสมมุติเรากินคำแรกไปเคี้ยวเราตักอีกคำนึงอ่ะรอเลย
อันนี้จริงนะ
น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มันจะไม่โดนอ่ะเพราะว่าเรากินไม่ทัน อ่า ใครใช้มาสิ กินแล้วนะครับ
ไม่ใช่อายุใช่มาเฟียหรอวะ
มั่วๆไปก่อน
<laughs>
เขียนดูสิ
นี่มือนะ
อืมก็มีสิทธิ์โดนแย่งเหมือนกัน อืม อร่อยมาก
เหมือนกินไปนำปลาปลาไปเยอะเลยหนู ดูดิหนูจะลองกินแบบฝรั่งดูเขาจะกินกุ้งเนี่ยซอสเนี่ยกับแบบ
อืม
ketchup เลย
อืมพวกค็อกเทล
เออ มันเข้ากัน
มันก็น่าจะได้อยู่แล้วครับเนี่ยอาการอิ่มอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดขึ้นในแบบตอนกินบุฟเฟ่นะมันจะเป็นอาการแบบเฮ้ยเอาเลยกูตักมาเผื่อมึง
คือตอนเข้าไปอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าเอามาแปดสี่สาม
นี่
เจ็ดไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงมองหน้ากันอะแล้วมันจะมีจังหวะช็อกพวกร้านบุฟเฟ่ต์มันจะมีบาร์แบบบาร์ที่หยิบมาทำนะกับบาร์ที่สั่งทำเออแล้วเราก็กินอันที่เราหยิบมาปุ๊บอิ่มแล้วอ่ะคุณลูกค้าทานอะไรล่ะคะ
แหมอร่อยว่ะนี่อร่อย
คุณลูกค้านี่ครับอันนี้อันนี้ครับคุณลูกค้าขอบคุณครับผมขัดแล้วเดี๋ยวมาอีกครับ
เพื่อนมันโตก็แบบ
ของใครอ่ะ
มึงไป หยอดมาเหรอเออว่ะสวยแล้ว
มาแล้ว
อ่าปิดท้ายด้วย
คอนชีตฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง nattong ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราต่อไป
ขอบคุณครับ
<laughs> ด้วยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยหกหก
โอ้ย
โอ้ยร้อนร้อน มันลอยอยู่บนนิ้วอ่ะโอเค
คือมันมันร้อนอ่ะแต่ไม่ต้องไปหงุดหงิดมันร้อนร้อนร้อน แล้วหนูพูดเหมือนแบบข้าวโพดมันจะแบบเฮ้ย กูไม่กูไม่ร้อนแล้วก็ได้
ไม่คือมันถืออยู่ใช่ไหมแล้วพอตักเมื่อกี้แล้วมันกระเด็นใส่นิ้วแล้วเราต้องรอไงแล้วก็ต้องถือไว้อะ
แล้วก็เลยก็จะเป็นจับเงี้ยร้อนร้อนร้อนถ้วยชามอะไรอ่ะอะไรโมโหทำไมอ่ะ กินเลย ต้องเป่าเลยนะข้าวโพดทุกคนกินข้าวโพดร้อนต้องเป่านะ
ป๊าป๊า อันนี้คือบอกก่อนว่าป๊าแบบเป็นคนกลัวของร้อนมากไม่ อืม อืออร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลย
อืม
อร่อยข้าวโพดคอร์นชีสโคตรอร่อย
ไม่อันนั้นบีบีกินหนูให้แค่ช้อนเดียว
โอเค โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับกับช่อง
nattong
บ๊ายบาย หนึ่งทุกคนตักใส่จานปุ๊บตักมาครับกองกองไว้เอาข้าวกบให้มิดไว้ก็ได้อะไรก็ได้ไปวันนี้
โอ้ใช้ข้าวกบด้วยเหรอ
มีบ้างก็ หัว
ใช่เหรอร้อนจริงเหรอ
ร้อนร้อน
ไม่เห็นร้อนเลย
ร้อน ปากพองหมดแล้วบอกไม่ร้อน
ไม่อันนั้นบีบีกินหนูให้แค่ช้อนเดียว
โอเค